ฝึกเขียนอักษรภาษาอังกฤษ โดยครูกุ๊กไก่
R. R for rabbit. R for rat.
เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูที่ไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ